สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำไก่อบสมุนไพรนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะไปดูว่าวัตถุดิบในการใช้ไก่อบสมุนไพรมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปดูนะคะ วัตถุดิบอันดับแรกเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีไก่เนาะ เป็นเนื้อไก่ เป็นเนื้อไก่น่องสะโพกนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สดๆเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยสมุนไพรเนาะ ตามด้วยสมุนไพรค่ะ ก็จะมี กระเทียม หอมหัวแดงนะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง ข่านะคะ ตะไคร้ นี่ตะไคร้ แล้วก็ขิงเนาะ มีขิงแก่ ขิงแก่เราก็จะใส่ไปด้วยนิดนึง ให้มันเผ็ดๆร้อนๆเนาะ สมุนไพร แล้วก็ตามด้วย ผิวมะกรูด นี่เอาแต่ผิว อันนี้ทั้งหมดนี้เราก็จะไปโขลก ตำให้ละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเอามาคลุกกับเนื้อไก่ เสร็จแล้วก็จะลงไปอบเนาะ แล้วก็จะมี ใบมะกรูด นะคะ เป็นใบมะกรูดนี่ค่ะ แล้วก็กะเพรา นี่ฮะ กะเพรา นะคะ อันนี้ที่เราต้องใช้ แล้วก็มีเครื่องปรุงรสนะคะ เป็น ผงปรุงรสคนอนะคะ รสดีคนอนะคะ แล้วเราก็จะใช้พริกไทยด้วยนะคะ พริกไทยดำนี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปโขลกลงเครื่องสมุนไพรทั้งหมด แล้วก็จะใช้ตัวปรุงรสด้วย ซอส แม็กกี้นะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลโตนดนิดนึงนี่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะคือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้ในวันนี้นะคะ และแล้วก็เพื่อนๆคะ ไปชมวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ติดตามชมนะคะ เพื่อนๆคะ นี่ไงคะ ก็เป็นเครื่องสมุนไพรที่ไปโขลกตำแล้วเนาะ เมื่อกี้ ที่เป็นสมุนไพรทั้งหมด นี่ตำออกมาแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ และแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลงไปคลุกกับเนื้อไก่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อค่ะ ตอนนี้ก็เอาไก่มาแล้วก็เอาสมุนไพรเนี่ยนะคะ คลุกเคล้าเข้าไปนะคะ เนี่ย นะคะ สมุนไพรเยอะมาก หอมมากค่ะ สมุนไพรที่เมื่อกี้เนี่ยนะคะ เราเอามาโขลกเนี่ยนะคะ เราก็โขลกแค่พอหยาบนะคะ ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกแค่พอหยาบเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยนะคะ ปรุงรสว่าเราจะต้องใส่อะไรลงไปบ้าง นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมีใส่ ซอส ใส่ซอสแม็กกี้ก่อนนะคะ ซอสแม็กกี้ใส่ไป แล้วก็ตามด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ ก็รสดีใส่ไป สักช้อนหนึ่ง ตามด้วยน้ำตาลเนาะ น้ำตาลก็ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ โอ้โหเพื่อนๆ หน้าตาของสมุนไพร น่าทานมากเลยค่ะ เราคลุกเคล้า ให้ รสชาติของสมุนไพรนะคะ แล้วก็ซอสเนี่ยนะคะ เข้าเนื้อลงไปในเนื้อไก่นะคะ แล้วก็เราจริงๆแล้วเราจะต้อง หมักทิ้งเอาไว้นะคะ ถ้าเรา หมักเอาไว้เนี่ยก็อยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ สามสิบนาทีเนาะ เราก็ลงเอาไปอบ หรือว่าจะไปนึ่งก็ได้นะคะ นะคะ รสชาติแซ่บค่ะเพื่อนๆแซ่บ อันนี้เราก็ต้อง รอเนาะหมักทิ้งเอาไว้สัก สิบห้านาที เดี๋ยวเราคือที่เรา หมักสมุนไพรไว้แล้วนะคะ ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ประมาณสิบห้านาที ประมาณนี้เนาะ หอมมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไป ใส่หม้ออบนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ นะคะ เราก็เรียงลงไป เราก็ลดไฟลงนะคะ เสร็จแล้วให้เราเอาใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ฉีกแล้วก็ใส่ลงไป คลุกเคล้าลงไปนะคะ ก็ใช้ฉีกเอาเนาะ ใบมะกรูด เราไม่หั่น เพราะถ้าหั่นมันก็จะไม่ค่อย หอมเท่าไหร่ เราใช้ฉีกเอา แล้วก็ ใบกะเพราเนาะใบกะเพราเราก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปอบ เมื่อกี้ลืมใบตองไปไว้ไหนวะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เอาลงไปในหม้อละ ไฟก็กำลังอบอยู่ นะคะ ก็ต้องใช้เวลาน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูหนึ่งชั่วโมงผ่านไปว่าจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไก่อบสมุนไพรเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่หอมเครื่องสมุนไพรเยอะมาก ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเสิร์ฟพร้อมกันได้แล้วค่ะ ไปทานพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าเมนูนี้เพื่อนๆชอบนะคะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay.